กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้วงโปงลางมูลมังนางิ้วของเฮานะครับก็ได้มีโอกาสมา นำเสนอผลงานการแสดงศิลปะพื้นบ้านอีสานนะครับในเทศกาล งานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นนะครับ วงโปงลางมูลมังนางิ้วนะครับเป็นวงโปงลางของโรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับนั่นโดยท่านผู้อำนวยการเบญจพลบรรพตทินะครับควบคุมการแสดงโดยคุณครูสุมาลีกุลแสนชัยคุณครูธนพรพันทังนะครับ ฝึกซ้อมดนตรีโดยคุณครูณัฐพลบุญช่วยคุณครูธวัชชัยสภาสาครับ และกับผมเด็กชายนฤเบศศรีกะแกะนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในมื้อนี้ครับ สำหรับในช่วงแรกนะครับทุกท่านจะได้พบกับการแสดงของวงโปงลางมูลมังนางิ้วนะครับในชุดการแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขับร้องโดยนางสาวณัฐชาโนนทิงนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5และนายธีรพัฒน์ศรีหาสุขนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ตามด้วยไล่เปิดวงไล่มโหรีอีสานและปิดท้ายช่วงนี้นะครับโดยไล่บายศรีสู่ขวัญขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจวงโปงลางมูลมังนางิ้วนะครับ
มหาคุณเกิดแก้วแพ้วเพอสีผไทย น้อมพระไมศิรการตาบนานนิรันดร์แล้ว พระแม่แก้วแม่ไทยผู้ยอดยิ่ง คอยลำลีประชาไว้บ่มีให้ดอกเสื่อมสูญ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระ งทรงของดวงใจทั้งชาติคติยราศีจักรีวงศ์ พระกนิษฐา ที่ราชเจ้าขออยู่ยืนยงถ้วยข้าห้องเป้าประสงค์ไทยทั่วเขตคง ดอมพรพระแม่ฟ้า
เฮียมมาแล้วตกแต่งแปลงกายเฮียมมาแล้วตกแต่งแปลงกายแปลงมาดพรอรชรทรงแม่นดาแดนนี้อุดมดีทุกทิศบารมีแม่ฟ้าเพันปกเงาเผาไทยจังถวยไทยจังถวยไทยมาวาดฟอนอ่อนแขนฟอนไปนำพินแขนอละแอละแอนฟอน อาบก่อนนี้มาพันก่อนวอนกล่าวถวายพระพรแม่เจ้าให้เน่าเลื่อมอยู่ดี ข้านี่ลำเถิดพระเกียรติสมัญญาองค์สมเด็จพระกานิธา ทั่วพลาได้ยินยอง
พระปรีชาแซ่สมกึกก้อง ทั่วแดนทองโลกายิ่งยน ทางด้านศาสตร์ปรีชาเหลือล้นและศิลป์นิพนธ์ฝูงคนวันทา ศิลปนาตยายศยิ่ง ท่านลำลิงด้านภูมิปัญญา แล้วผสมตามรอยบาทา ด้วยพระบุญญามหาของชาวไทย ด้วยพระบุญญามหาของชาวไทย
แนบในผ้าไหมทั่วลา แนบในผ้าไหมทั่วลาปวงประชายิ่งยองห้องเปล่าเสียงยาวงั้นกองออกเนื้อจังนามสุรเสียงยนยินมวนมาดมีมาดแมนทั่วเขตแคว้นสยามไทยเฮานี้ ย้อนพระบารมี ทรงพระเจริญเด้อ